เฮ็ดเอาก็เป็น
แจ้งไง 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 แจ้งไงแจ้งไงแจ้งไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อป้าลุง มาพ้อกับน้องไอติมอีกแล้ว เพิ่นถืกพ่อเพิ่นแกล้ง หันหน้ามานี่อ้วน ไปละ ไปละ ไปซื้อของละ <laughs> สวัสดีป้าลุงอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าลุงเด้อ มาพ้อกับน้องไอติมอีกแล้ว สวัสดีป้าลุงก่อนลูก สวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีค่ะก่อน นั่นๆๆ ป้าลุงเบิ่งอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีๆ ทุจ้า ทุจ้าดีๆ อยากเล่นอะ อยากเล่นก็เล่นนะ มากินข้าวนำไอติมเด้อ มื้อนี้ได้ฟักทอง ฟักทองใส่ไข่ กินข้าวกับลูกนี่แม่จะตักให้ แม่ตักให้นะ อ่ะ ถือออกก่อน กินข้าว ยับมา ยับเข้ามา นั่งให้ดิ เออ ใส่ไหม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูก เอาใส่ไข่ก่อน ใส่ไข่ก่อนติม จะสิกินขนม จะสิกินไข่ นี่แม่ได้ไข่มา โอ้ น่ากินจังเลย ว้าว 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 นี่ไงแม่สับผักไข่ใส่ให้ ว้าว น่ากินจังเลยติม กินข้าวกันลูก แม่ตักให้ ว้าว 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 อ่ะ กินเองเลย ติมกินเองเลย ติมเก่ง กินเองเลยลูก ว้าว อุ้ยเก่ง จับอย่างนี้ลูก จับอย่างนี้ ว้าว ไอติมเก่ง อร่อยไหม อร่อยไหม เย้ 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 ถือดีๆ ถือดีๆ เก่ง ป้าลุง ตบมือหน่อย เก่งมากอ่ะ เก่งมากเลยไอติมเนี่ย เดี๋ยวแม่จัดให้ดีๆ แป๊บนึง กินเลย กินเลยลูก ตักให้ดี ตักอย่างนี้แม่บอก ว้าว เก่งมาก เอาขนมก็จะกิน กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อนจะค่ำแล้ว กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนค่อยกินขนม มาแม่ซื้อให้ใหม่ อันนี้นะมันเหี่ยวแล้วนะ เหี่ยวแล้ว กินข้าวป้าลุงดูก่อน ป้าลุงดูนะ ว้าว ตบมือ เย้เย้ ตบมือให้ไอติมอ้วนหน่อยป้าลุงจ้าลูก โอ้แม่เช็ดให้มึงแม่เช็ดให้ ตกเช็ดตีนก่อนแม่เช็ดละแม่เช็ดละบ่มีละ นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวป้าลุงจะบอกนะว่าป้าลุงจะเลียไอติมนะ ไหนมันเก็บแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่มีละ กินดีๆ กินดีๆนะ ตักเลยตักเลย โอ้ยคำใหญ่แท้ กินเลยกินเลย อ่ะปากแรงๆถือดีๆถือดีๆเออถือดีๆอ่ะปากแรงๆมาเร็ว <laughs> มึงกี่ออกไปเล่นก็พอเพิ่นมาเนาะก็เลยซื้อกับข้าวแล้วก็ เอาขึ้นมาพี่น้อง กินดีๆด้วย ไข่ ไข่เต็มเลย กินดีๆมันจะเปื้อนนะกินดีๆแม่ไปเอา อันนี้มาใส่ก่อน ผ้ากันเปื้อน เอาเร็วๆลูก เอามาไม่ดีมาไม่ดี เร็วเร็วป้าลุงดูอยู่จะกินแต่ขนม เอามาให้แม่ก่อนมาให้แม่ก่อน ให้กินก่อนให้กินก่อน กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยเปื้อนหมดแล้วเนี่ย กินข้าวด้วยลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่นเห็นไหม แม่ไปเอาน้ำให้ เอาน้ำกับผ้ากันเปื้อนให้นะ เก่งลูกเก่ง กินดีๆ กินดีๆให้ป้าลุงก่อนลูกให้ป้าลุงดูก่อนเร็ว ไอติมอยากกินเองก็กินนะกินเองก็กินนะ อ่ะจะเอาเนี่ยจะเอาน้ำเอานั่งลงเลย กินได้แค่นี้แหละพี่น้องกินได้คำสองคำ เก่งลูกเก่งกินให้ป้าลุงดูนะเนี่ยป้าลุงดูอยู่ป้อนป้าลุงดิกินป้อนป้าลุงดิ อย่าเล่นนะกินดีๆวางไว้วางไว้ตรงนี้ ถ้าป้อนเพิ่นบ่กินพี่น้องเพิ่นอยากกินเอง ให้กินนะดิ กินอยากกินเองป้าลุงกินดีๆเนี่ยตักเอาใหม่นี่เนี่ยแม่จับช้อนให้เนี่ย นี่ว้าวไข่นะเนี่ย ว้าว เออ ตกละ ว้าว ไข่นะเนี่ย อ้วน เออ ไม่ได้ปาก อุ้ย เก่ง เย้ เดี๋ยวหยุดกินเลย ดูไข่ดิ ไข่น่าอร่อยนะเนี่ย ไข่เนี่ย เก่งลูก ป๊าด ไอติมคือเก่งแท้ เก่งแท้ กินโซป้าลุงเลยเนาะ ไอติมเนาะ เบิ่งน่ะ ป้าลุงเบิ่งอยู่ ป้าลุง ป้าลุงเอ้ย มากินข้าวนำไอติมเด้อ ป้าลุง ได้หยังกินแลงเนาะ ได้หยังกินเช้าเนาะ บ่แม่นแลง ว้าย แม่เช็ดให้ลูก มันเปื้อน เออ อย่า อย่า อย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ป้าลุงสิเปียได้ติม ป้าลุงแนมมึงอยู่น่ะ ไปใส่นางลงนี่ เพิ่งผู้ใดเอาบักส้มมานี่ ติม ติมดู นี่ นี่ นั่งลง นั่งลง แม่จะปอกให้กิน นั่งลง นั่งลงดิ เออ กินไหมส้ม กินไหม ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน จ้าก่อน ทูจ้าแม่ มันคือแนมแต่ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ ทูจ้าแม่ก่อน แม่จะปอกให้กิน ทูจ้าก่อน จ้าแม่ เออ จ้าก่อน แม่ เรียกแม่ก่อน แม่ เรียกแม่ก่อนเร็วๆ ติมเรียกแม่เป็นไหม เออ เออ แม่แม่มาลูก แม่แม่เด้อ อันนี้อ่ะ อ้าปาก อ้าปาก เดี๋ยวแม่ปอกให้กินเนี่ย อ่ะ อีกคำเดียว คำเดียว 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 หอม หอม คำเดียว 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 อีกคำเดียว เอาบ่ กินแล้ว อิ่มแล้ว ไปกินตอนแลงเนาะ ให้แม่อุ่นกินตอนแลงเนาะ ไม่อยากไปกินบักส้มบ่ลูก ทูจ้าแม่ก่อน คือบักส้ม บักส้มหวานหวาน ส้มหวานนะลูกเนาะ หวานบ่ หวานแซ่บบ่ลูก แซ่บแฮง แซ่บบ่ นี่ดี แซ่บบ่ ป้าลุงมากินข้าวกับไอติมเด้อนะลูกเนาะ อีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งนะ คำเดียว คำเดียว อุ้ย อ้าปาก อ้าปากกว้าง อ้าปากกว้าง จักเว้าอิหยัง เบิ่งพี่เชอร์เบิ่ง เชอรีน พี่เชอร์ พี่เชอร์ มากินข้าวกับไอติม หวาน ส้มหวานหวานพี่น้อง โลละ 40 บาท แซ่บบ่ เอิ้นแม่เบิ่ง แม่ เห็นบ่ แม่ แม่ลูก โอ้ หยับไปเบิดเลย แม่ เอาอีกไหม มันสิกินหลายแท้ ข้าวเก็บไว้เนาะ ไว้กินตอนนี้เนาะ กินตอนแลงเนาะ มันแซ่บบ่ลูก มันหวานบ่ลูก ส้มหยังคือหวานแท้ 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 ป้าลุง ป้าลุง เอา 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 มันสิเหี่ยแล้วลูก สิเหี่ยได้ อ้วน อ้าว บ่จักสิกินขนม บ่จักสิกินนั่นข้าว บ่จักสิกินบักส้ม กินหลายอย่างแท้ลูก <laughs> มัมมัม เอาให้ป้าลุงกินนำแหน่ ป้าลุงมัมมัม เออ มัมมัมเด้อ เออ อ้าปาก อ้ามัม <laughs> เอ้ย <laughs> ป้าลุง มัมมัมเด้อ บ่ลูก มัมเด้อ อิ่มแล้วบ่ พอยัง พอยัง พอละ กินหลายมันขี้แตกได้ลูก กินหลายขี้แตกได้ พอแล้วเนาะ ขนมนี่ นั่น กินน้ำนำ กินน้ำนำนี่ เอา กินดีๆ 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 อ้วน ธุจ้าป้าลุงก่อนเร็ว ธุจ้าป้าลุงก่อนแล้ว จ้าป้าลุงก่อน โอเค ป้าลุง คลิปนี้แม่น้องไอติมกับน้องไอติมก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อนะ มาพ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้สองแม่ลูกแหน่เด้อ มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วเด้อป้าลุง สวัสดีค่ะ เอ้ย สวัสดีค่ะป้าลุงก่อน บ๊ายบายก่อนอะ บ๊ายบายป้าลุงก่อน บาย โอเค